ผิวสวยกระจ่างใสด้วย ITEM เด็ด แปรงอาบน้ำไฟฟ้า Romi ITEM กู้ผิวสวยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแปรงอาบน้ำไฟฟ้า Romi รุ่น หก หัวค่ะ มีหัวมาให้ใช้คุ้มจุกๆไปเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวขัดผิว หัวขัดส้นเท้า หัวสครับผิวขัดขี้ไคล หัวแปรง และหัวนวดกระตุ้นนะคะ ยิ่งถ้าเราใช้คู่กับการทาครีมกันแดด ทาครีมบำรุงนะคะ ก็จะช่วยให้เห็นผลไวยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ เวลาทำความสะอาดผิว แนะนำใช้หัวสครับผิวหรือหัวขัดขี้ไคลตัวนี้นะคะ ขัดบริเวณผิวที่รู้สึกว่ามีความหมองคล้ำนะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ใครที่สนใจสินค้านะคะ กดตะกร้าได้เลยค่ะ